ตำนาน ปีศาจคิโจ คิโจ เป็นนางปีศาจที่มีจิตใจชั่วร้าย จิตใจเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ขี้หึง หรือชอบสาปแช่งผู้อื่น และการก่ออาชญากรรม จนทำให้จิตใจและร่างกายบิดเบี้ยวผิดเพี้ยน กลับกลายเป็นปีศาจที่น่าเกลียดน่ากลัว บางคนมีตาสีแดงหรือสีเหลือง ผิวสีฟ้า มีเขาแหลม เล็บยาวเฟื้อย ผมยาวรุงรัง ชอบอาศัยอยู่ในหุบเขาที่ห่างไกลจากผู้คน พวกนางเก่งในเรื่องเวทมนต์คาถาและยาพิษ กินสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โดยเฉพาะผู้ที่หลงทางผ่านมา คิโจเปรียบเสมือนหญิงที่ทำสิ่งเลวร้าย ไร้ยางอาย หากผู้ชายหลงคำลวงหลอกล่อของนาง จะนำพาเขาไปสู่ความตายโดยไม่รู้ตัว และยังกล่าวไว้ว่า หากหญิงที่มีจิตใจชั่วร้าย อิจฉาริษยา ได้สวมหน้ากากนามานาริฮานเนีย จะค่อยๆกลายร่างเป็นนางปีศาจคิโจ อยู่ในสถานะกึ่งคนกึ่งปีศาจ สามารถใช้เวทมนต์ในการทำลายผู้อื่น และยังชอบหลอกล่อผู้ชายไปเป็นเหยื่อ แต่ก็ยังมีโอกาสกลับใจมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แต่หากหน้ากากเริ่มเปลี่ยนไปเป็นสีแดงแล้ว จะกลายเป็นปีศาจคิโจที่ชั่วร้าย และคำว่าคิโจเป็นคำเปรียบเทียบผู้หญิงที่มีจิตใจอิจฉาริษยาชั่วร้ายราวกับปีศาจ